เออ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  กูเล่น Trail Runner <laughs> ยังกับกูเล่น Trail Runner เออเออเออ ผ่านหมดแล้ว กราบสวัสดีกับ ทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Tower Unite part ที่2กันแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะไปเล่นโหมด Bowling ดีกว่า จะมีคนเล่นไหมนะดูกันนะ ทำไมคนไม่มีวะ แล้วก็สร้างเล่นเองแม่ง มีหลายโหมดเลยวันนี้ฉันเรา โหมดอะไร ไป Start Server กดเลยไม่ต้องรอ เป็นคนเดียวนี่แหละ หาเงิน ก็ โอ้ไป โบริ่ง เขาให้เรา เก็บพวกนี้นะใช่ไหม ตอนนั้นเหมือนที่เราเล่นกันเมื่อวานแล้วไปไหนต่อวะ ลงตรงนี้ ต้องรีบไปนะฮะ อ้าว <laughs> ก็เพลงยิ่งมันไป ต้องรีบไป ทันกูไม่ทันอีกแล้ว เหมือนเลเวลแรกเราจะ โชว์ไก่เลยทีเดียว เลเวลแรกมาเราเป็นไก่นะครับปืดปืด ปืด รอดไปเฮ้ย จบเอา โอ้ย finish ตก ได้เงินค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเงินไป นะก็เหมือนกับมารีวิวในโหมดนี้แล้วกัน ตอนนั้น part แรกก็เล่นเล่นโชว์เฉย โอ้ ไปไม่ได้ลืมดู ไปทาง ปืดปืดโอ้เกือบเกือบเกือบ เดินตามเดินตาม ตึ๊ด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 เอ้ย อย่าเพิ่งอ้ายรอดเว้ย เรา finish รอดเว้ย เหมือน professional เลย มาเล่นเลย จริงไม่ใช่ แตงโมกูจะไม่สนไงไม่รู้ เฮ้ยรอดด้วย เอาวะ เอาวะเอาวะ เหมือนจับโปมานั่ง <laughs> เอ้ย เอ้ย finish finish อ้าเอ้ย เยี่ยมบวก100เดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้ไป แต่งตัว <laughs> เลเวลมึงยิ่งยากกว่าเดิมอีกเออเออเออโอ้โอ้โอ้เร็วไปเร็วเร็วเร็ว เออ มาเดี๋ยวทางไหนวะ อ๋อไปทาง จึ๊บ เดี๋ยวนะ จะหลอกไปเนี่ย ไม่หลอกไม่หลอก ฟินิชตุม สนใจแตงโม สนใจเงินครับ เงินที่เราได้จะต้องได้ เดี๋ยว โอ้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  ทำไมตัวกูผู้หญิงวะในเมื่อกูเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ โอ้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  no น่า finish นะ finish ได้เงิน ผมรู้สึกว่าผมจะชอบเพลงมันนะประมาณนี้มันแบบได้อารมณ์ของการเต้น นะฮะโอ้เราจะเล่นแบบ professional ที่ไม่เคยเล่นกันมานะ professional เรายัง finish ละ สะสมเลเวลไป เพราะว่าเรา นั่นแหละ ไม่มีคำบรรยายใด เรายังลีลาเล่นได้เก็บเก็บเก็บเผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติม เก็บ เก็บหมักโมนะฮะหมักโมทั้งหลาย เราอยากได้หมักโมมาก เราไปไงวะ โอ๊ย ไปไงวะ เดี๋ยว ไปไงวะ มันไปไม่ได้ ไอ้คุณ นั่นไงกูว่าแล้วเลเวลนี้ไม่ผ่านตัวแต่ แตงโมเยอะจัง โอ้โห วิ่งไปไหนวะอ๋อ no โหมดบอลลิ่งเนี่ย เป็นโหมดที่แบบสไลด์ไปสไลด์มานะฮะระวังให้ดีๆกับ สิ่งที่จะ หลอกตาเราได้ นะกับบักโมทั้งหลาย บวกเงินเยอะๆหน่อย ทำไมไม่บวกเยอะๆอ่ะจะได้เงิน ตึมตึม เพลงมันน่าเต้น บอก โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ พุ่งทะยาน ฟินิชโอ้ยโอ้ยโดดข้ามโดดข้าม ก็อยากเล่นกับทุกคนแต่แบบไม่มีใครเล่นหรือว่ามันยังเช้าไปอยู่ โอ้ยโอ้ย อ๋อสไลด์ลงอ่ะบอกโมเพียบเลย โมบอกโอ้โหโน <laughs> นะฮะสไลด์ อะไรเนี่ย น่ะว่าแล้วไม่น่ารีบ สีเหลืองปืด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  จะลงกันแบบธรรมดานะฮะเราจะไม่ค่อยรีบไป โมน้อยของ มีโดดด้วยเว้ย รอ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  เป็นนิดเอ้ยรอ มีด่านด้วย โอ้โอ้ โอ้ ไม่ตายแล้ว เป็นไงเป็นไง เราต้องหัดเล่นให้คล่องนะ นั่นไง มึงไม่เกิดอะไรกูก็ไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็วิ่งครับวิ่งโอ้โห เป็นเกมใหม่ วิ่งขึ้นอ๋อ มาถึงตรงนี้ก็วิ่งขึ้นไปเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกูติดว่ะ กูติดว่ะ เอาติด <laughs> จบเลยน่าจะมีกระโดด รู้ละ เลเวลไหนต่อ ยังเลเวลเดิมนะ ต้องมีคนผ่านฮะ อย่างน้อยเราก็จะ ผ่านให้ได้ประมาณนี้ คือเรารู้แก้วของมันแล้ว นั่น กินกูไม่ได้หรอก ต้องวิ่งขึ้นด้านข้าง โอ้ย โอ้ ยหลอกกูละ นะฮะ ณจุดนี้ก็ วิ่งทางนี้แม่ โอ้ยได้ครับได้ finish อยู่ไหน finish อยู่ไหน ผ่านเว้ย เฮ้ยผ่านเว้ย โอ้โห วิ่งค่ะวิ่ง เป็นเกมที่แบบก็เล่นแก้เซ็งได้ครับสนุกสนาน โอ้โห โอ้ยโอ้ยมึง เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋อกูหาอยู่มันเลี้ยวไหน ไม่รู้ว่าเก็บแตงโมแล้วได้เลยนะแต่ที่แน่ๆไม่เก็บ กลัวเก็บมาแล้วมันไม่คุ้ม จึ๊บจึ๊บเจอเจอ โอ้ตุกตุกเลย ตุกตุก น่าเนี่ยผมไม่ถึง ว่า ตุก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 วิ่งผ่านมายาวๆครับวิ่งโดดไปโอ้ มีหลอกกูด้วยเว้ย นะฮะ มีหลอกกูด้วย <laughs> มีหลอกกูด้วยโอ้โห ลงมาแล้ว โอ้โห กูรู้เรื่องเลยครับ เออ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  กูเล่น Trail Runner <laughs> ยังกับกูเล่น Trail Runner เออเออเออ ผ่านหมดแล้ว ทีนี้ก็ รีกับแกนเมนูเหรอ ได้เงินมา มีเงิน1,300นะฮะ ก็อยากจะช้อปปิ้งนิดนึง โอ้ เป็นนมเลยด้วย เฮ้ย เฮ้ย นม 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 ตัวดำไปนะ เออ เดี๋ยว เอ้ย มีชุดนี่ก็ไม่บอก โอ้ ลืมดู อ๋อ นี่มันชุดนอนชัดๆ เราต้องเป็นแบบนี้ ใช่เลย ชุดนี้แหละ มีกระเป๋าไปอ่ะ ดูแว่นตาก่อน ซื้อนะ เรากันตาเราลอยนิดนึง <laughs> กันตาลอยแล้วนะ เนี่ย วันนั้นเมื่อวานก็ซื้อกระเป๋าไว้อะ ลืมไปเลยนะ ซื้อไว้เกือบจะอันนั้นแล้วล่ะ กำลังดูอยู่ว่าจะใส่อะไรเพิ่มดี แต่ว่าไม่ต้องใส่หรอกมั้ง น่าจะดูดีแล้วอะ แต่ตัวนี้ก็ดูดีนะ อ๋อ ไม่ซื้อแม่งเปลืองเงินกู <laughs> อยากรู้อยู่ว่าโหมดนี้มันมีโหมดอะไร มีคนเล่น เข้าไปดิ ดูดิ นะ ก็ ขอจบรีวิวเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว รีวิวต่อไปก็จะไปไวรัสดู เดี๋ยวมิทติ้งกอล์ฟ มินิกอล์ฟ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ คาสิโนก็เดี๋ยวรอกลับบ้าน เสียงหอมแม่งแรง